ขอชิวๆเถอะพี่
ต้องใส่สะอาดแล้วรอบนี้
เฮ้ยโหถูกใจอย่าเกินเลย อะไรเนี่ย
โอ้โห
เดิม
เหมือนเดิม
จากแดงเนาะ ชิว
ไม่รู้เป็นไรนะอันนี้เราชอบไม่ผ่าน ชอบสร้างไม่ทัน มันง่ายนะ เราชอบสร้างไม่ทัน
ง่าย โอ้เสร็จแล้ว
อุ๊ย
เป็นใครจะไม่รอดหรือเปล่า นั่นไงมีคนสร้างมั่ว
มีคนสร้างไม่เสร็จนะ
บายบาย
มันจะมาบังปะเนี่ย
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิ
นี่ใจคอไม่ดีเลย
เอ้า ไอคนที่สร้างเสร็จโดนคืออะไรเนี่ย
อ้าวคืออะไรงง
อะไรเนี่ยพี่คีบอก
3 3 3 1ตรงนี้ โอเค เอ๊ะ เฮ้ยมึนงงงแล้วไงซวยแล้ว อังละมึน โอ้ โอ้ยมันโดดติดอะไรเนี่ย
เอาไม่ทันมาสร้างมั่ว
โอ้โห ทันไหมเนี่ย
งานเข้าแล้ว ตายแน่นอนเลยเรา ลาก่อย
อังไปแล้ว
สร้างมั่ว
อังสร้างผิดอ่ะ ทำไมไปสร้างอย่างนั้นเล่า
เฮ้ยอย่าไปบังคนนะ
เอ้ยอังทำไมทำงั้นล่ะ
บังคน
นิสัยไม่ดี
อย่าบัง เราแค้น
นี่คือคนหัวร้อนฮะ
ตีเติ้ลตี
โอ้ยงงผิด ผิด โดนแน่เลยเรา ไม่นะ เรา8%โดนแน่นอนอะ
โดนไปบ้าง
เฮ้ยรอด
กระโดด ตีเติ้ล เห็นเราไหม
ไม่เห็น
เห็นเราไหม
เฮ้ยอังมาได้ไงเนี่ย
เราเข้าตรงนี้ไม่ได้อะ
อย่ามา
ฟิว มาดูข้างๆไง
อ๋อ นึกว่าเข้ามา
เดี๋ยวเข้ามาวันนี้จะไปกวนคนอื่นเนาะ ไหนฮะหัวนี้มันง่ายอ่ะ
สีแดงมาก่อนใช่ไหม
อืม
เสร็จ perfect match
คน มีคนสร้างผิดด้วย
มีคนเอาสีเขียวมาก่อน
ลาก่อน
เราทำไปกี่วิเนี่ย18วิ ไม่ใช่เออ18วิของเรา เฮ้ยอังมาได้ไงเนี่ยฮะ 100%
อืมบ๊ายบาย
บ๊ายบายคนสร้างผิด โอ้ my god ตรงนี้เขียวเหลืองแดง เขียวเหลืองแดงฟ้า เขียวเหลืองแดงฟ้าทำเหลืองก่อน
นี่กลายเป็นปลาเหรอ
ฟ้ามันทำไงอ่ะฟ้าลืม เอาแล้วไงมั่วแล้ว
อ่าแดงวาง
แดงวางฟ้าฟ้าอย่างนี้ปะ ไม่น่าใช่
ฟ้าติดติดใกล้แดง
นี่ไงโอ้โหถูกเฉยโอ้โหมั่วถูก แหมรอดอีกอาตานี้
โดนนะ
ดีนะรอบนี้ไม่มีคนบัง ตึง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  ข้างบนมีอะไรปะเนี่ยข้างบนไม่น่ามีนะ เราได้25%ไหนขอดูหน่อย redstone มันอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห ตาย แพ้เลย
อยู่ข้างบนไง
ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลย redstone มันวางตรงไหนเนี่ย แล้วมันให้ redstone มาทำไม จบ
จีจี
แย่เลย อุตส่าห์ไปถึงรอบคนสุดท้าย
มีคนบัง
ไม่มีคนบังก็มางวนกับ redstone เนี่ย